สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตตานุภาโวสทารกตุติ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตาจิตตาปริตตังภนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเน ทีเปลักเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหาวัทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยักขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมสวนการโรอะยัมภทันตา ธัมมสวนการโรอะยัมภทันตา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา ติ กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุโชจะสุอุโชจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปภาโปกุเลสุอนันุกิโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตโยนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาเทธาวาเยจะอติธาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานาญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาปภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังติตันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโตเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิธมาหุเตตินจานุปคัมมสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะหิชาตุคาปสายยามปุณเรติ โพชังโพสติสังขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปกโพชังคาสเตเตสาปทาสินามุนินาสัมมตาคาตาภาวิตาปหุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโตโมคลานันจะกาสปังกิลาเนทุขิเตติสวาโพชังเคสาตเทสยิเตจะตังอภินันติตวารโรคาโมเจงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกตาธรรมราชาปิเกรัญเย นาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาธรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตามหาโวทาสิธานโสเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาเตนานัมปิมเหสินางมาคาอัตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติสิปตเนมิกทาเยตาระโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุตามันเตสิตเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโกหิโนกามโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาตสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโกทุโขอนาริโยอนาตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโกไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโกทุโขปิเยหิเวปโยโกทุโขยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกีเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิรากสหคตาตาตตาตาภินันทิเนสายทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏิเนสาโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสายทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมา ติ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวารสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพระมเกสสมณพรหมณิยาปชายสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิอภิส พุทโธปาทัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวาตังทวารสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิโสตังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมโนสายานุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปาทัญญาสิญญาณัญจะปนเมธาสนังอุตปาทิอโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภวติธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมินจะปนวยากรณสมิงปัญญามาเนอายสมโตโกตัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธมโนสาเวสุเอตังภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติอุมานังเทวานังสาตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสาตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสาตังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุยามานังเทวานังสาตังสุตวาสุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุสุสิตานังเทวานังสาตังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุนิมมานรตินังเทวานังสาตังสุตวาปรณิมิตวสวัติเทวาสัทธมนุสาเวสุปรณิมิตวสวัตินังเทวานังสาตังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุเอตังภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพระมโลกาสาโทอาภูตาจิอายังจะสัสสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมภเวติอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกทัญโยอัญญาสิวัตโกโกทัญโยติติตังอายสมโตโกทัญญาสอัญญาโกทัญโยตเววนามังอาโหสิ
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธาเช
เอตวามารังสวาหนังจตุสาจาสพังรสังเกปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมานะเกเตมุเนสราสีเสปเตติโตไมหังโอโตธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุโรโทสาเรโพโตจตากิเนโกนันโยเปติภาคาสเมโมคาลาโนจวามะเกนากิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราภุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงมามโสตะเกเกสานเตเตติภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิกุณากโรปุโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทเสวดีเทราปัจจหิเมชาตานาราเตติรกามมังเสสาสีติมหาเทราวิจิตาจิตสาวกาเอเตสีติมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตากิเนเมตโสตกังทชากังปาชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเบตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปาทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาจังหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโกโตสุราโคชิตานุภาเวนะชิตุปาทโวธามานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญชเรติ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ที่อยู่ทางทิศบูรพาก็ดี ที่อยู่ทางทิศอาคเนย์ก็ดี ที่อยู่ทางทิศทักษิณก็ดี ที่อยู่ทางทิศหรดีก็ดี ที่อยู่ทางทิศปัจฉิมก็ดี ที่อยู่ทางทิศพายัพก็ดี ที่อยู่ทางทิศอุดรก็ดี ที่อยู่ทางทิศอีสานก็ดี ที่อยู่ทางทิศเบื้องล่าง ตั้งแต่โลกันตมหานรกขึ้นมาก็ดี ที่อยู่ทางทิศเบื้องบน ตั้งแต่พระวัคพรหมลงมาก็ดี อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้สร้างกรรมกระทำเวร และรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ประพฤติเบียดเบียนข่มเหงคะเนงร้ายและป้ายสีให้แก่กันและกันเลย อนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ ทุกตนทุกคนเถิดด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ขออุทิศให้แก่บิดามารดา ครูปัชฌาจารย์ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรมนุษย์อมนุษย์อบายศาสตร์เทวดามารพรหมพระยายมราชและนายนิรยาบาลทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ขอจงได้เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณได้บรรลุฌานสมาบัติผลสมาบัตินิโรธสมาบัติวิชชาสามปฏิสัมภิทาญาณสี่อภิญญาหกได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ